แค่ไปน็อกเขาไว้ไงลูกแล้วพอให้ละลายแล้วปลาจะกินเอง
อืม
ว่าไง วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้ผม ผมมาเอ่อตลาด เลียบด่วน
อืม
นะครับผมวันนี้ก็เลยมาแต่ไม่ได้ตั้งใจมานะ ผมก็เลยมาเห็นปลากัดแล้วมันสวยเนี่ยดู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 
ลอกก่อนนะ
อ๋อเออต้องดูนี่ต้องดูต้องดูที่เขาไอ้นี่กัน
ต้องดึงออกนะคะ
ดูที่เขาไอ้นี่กัน
นั่นแหละจ้านั่นแหละแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อน
ถ้าเขาเห็น
ต้องต้องต้องบอกก่อนว่า ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาซื้ออะไรเลยนะไม่ได้ตั้งใจที่มาไอ้จะมาซื้อตลับพระทีแรก <laughs> ทีนี้ไม่เห็นตรงนี้แล้วนึกถึงตอนตัวเอง เล็กๆแต่ก่อนมันจะมีอาทิตย์หนึ่งจะมีตลาดวันหนึ่งน่ะจะขอพ่อซื้อวันละครั้งจนรวมกันทั้งหมดได้สามสิบกว่าตัวที่เลี้ยงอ่ะ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวซื้อจะซื้อไปเลี้ยงในห้องดีกว่าเนาะซื้อเลี้ยงในห้องน่าจะสวยมากเลย อืม อันนี้เหรอพี่ เมื่อกี้ผมว่าผมจะซื้อตรงนี้แบบแบบนี้ที่ให้เขาอยู่ แต่พี่นุ๊กบอกว่า อยากแค่เขาว่ายเยอะเหรอต้องใส่ตัวนี้
ใช่
เหมาะกับปลากัดไหมครับ
อันนี้ ได้ลูกตัวก็จะสวยไง
แต่ถ้าอันนี้กับอันนี้มัน
ก็มันสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยอ่า
อ๋อ ห้องผมก็เล็กเท่ารังหนูกันนะครับ
ก็ใส่อย่างนี้สิลูกก็ได้อยู่แต่ว่าปลากัดต้องซื้อสองตัวนะเพราะนางจะได้ของหากันถ้าซื้อตัวเดียวซื้อได้แต่หนูก็เอากระจกส่องดูภาพออก
เนี่ยผมว่าผมจะเอาสี่ตัว
อ๋อสี่ตัวสี่ตัวนี้ได้โหลละตัวนะ
ครับ
เออโหลละตัวลูก
โอ้โหแล้วสี่อันแม่งใหญ่ขนาดไหนวะ พระเจ้า กูจะไปตั้งตรงไหน จะไปตั้งตรงไหนวะเนี่ย
เอาไว้บ้านใหม่คือตัวนี้
พี่ว่าเอาสีไหนเอาพี่เลือกตัวหนึ่งพี่เลือกตัวหนึ่ง นี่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 กำลังไอ้นี่กันแล้ว พี่เลือกตัวหนึ่ง ให้เลือกตัวหนึ่งให้เลือกตัวหนึ่ง เอาออกก่อน ก่อนเราจะเลือกปลาเราไปดูนี้ก็บอกว่ามีหลายมีหลายมีหลายแบบเลย
นี่ค่ะ
อืม
อ๋อ
อ่า
สีหมดเลยเหรอครับ
ใช่
ผมว่าอันเนี้ยทำความสะอาดง่าย ถ้าเป็นหินแบบเนี้ยทำความสะอาดง่ายเนี่ย พี่
อ้าวแต่เรา เราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นี่
ก็ไม่จะเป็นแต่ว่ามันก็สวยอ่ะ
ก็คือทั้งเซตแล้วไง
อืม นี่ร้อยแปดสิบจ้า
อันนี้เป็นพลาสติกอย่างดี
โอ้ย นี่ดีเลยเนี่ยไม่แตกด้วย
ไม่แตกไม่แตก
หาเรื่องหมดเงินจ้าร้อยแปดสิบจ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่หมุนเงินค่ะใช้พื้นที่มากกว่าเดิมค่ะ
ใช้พื้นที่ด้วยห้องผมก็ไม่มีพื้นที่หรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิดูดิดูดิ เอาออกก่อนเอาออกก่อน
เราความสุขคืออะไรอ่ะความสุขคือดูเขากัดกันนะ
ข้อสุขคือดูความสวยงาม ถ้าประกาศก็คือร้านแรกที่เป็นประกาศหม้ออันนี้คือประกาศจีน ประกาศหม้อจะเป็นหางสั้นเขานิยมใช้กัดกัน เรียบร้อยครับผมเราซื้อไปสี่ตัวครับสีน้ำเงินสองสีขาวน้ำเงินหนึ่งแล้วก็สีผสมอีกหนึ่งเป็นสี่ตัวครับ
อ่าสี่ตัว
นี่ครับ
อันนี้ป้าลดให้
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้ก็
ครับ
ป้ากับโหลเนี่ยป้าคิดร้อยเดียว
ครับ ครับโอ้ทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าชุดละร้อยไง ป้าลดให้หนูไง
อ๋อ ว้าย
เฮ้ย
รถเยอะมากครับ
อันนี้เป็นสี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบทั้งหมดใช่ไหมครับ
บาททั้งหมดลูกทั้งหมด
เมื่อกี้เมื่อกี้ป้าเขาบอกว่าเสียงคุ้นๆเหมือนเบิ้ลปทุมราชเลย ก็เลยบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมหนู
ป้าป้าไปเข้าดูนะอันนี้เราจะลงไหนนะ
ฮะลงไหนไหน
เพจ เพจไม่เชื่อ
เพจเอ่อนุกธนดล
นุกธนดล
อ้าวเหรอโอเคขอบ
ครับป้าลองไปเข้าดูนะ
ขอบคุณค่ะโชคดีลูกอันนี้นะครับ
ครับ ครับผมครับป้าครับ
อ่ะ ไปได้ไหมครับ
ได้ครับเอาพี่ถือนี้
ครับ
โอเค
โชคดีนะครับลูก
ครับผมครับ
ครับ
เรายังไม่ใส่เงินเลยนะ
เออโอ้ยลืมลืมลืม ตายแล้ว
สี่ร้อยสี่สิบบาท
เงินไม่ได้อยู่กับนุก นี่ครับ
ได้เลยนะ